สวัสดีค่ะวันนี้จะพามาซื้อหอย ลุงประสานจะพามาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จะไปไหนจะพาไปไหนวันนี้
วันนี้จะมาซื้อหอยครับ
ซื้อหอยหอยบิด
หอยบิดหอยบิดหอยดูดูก่อนว่าจะ
เออ
เดี๋ยวเราไปดูหอยกัน
เอากระเป๋าด้วย ไปไปกับลุงประสานกัน มาทะเลบางขุนเทียน
ที่เทียนทะเลครับ
ฮะ
มาซื้อของที่เทียนทะเลไปข้ามรถ
โอ้โห นี่มาบางขุนเทียน มีปูด้วย มีหอย
อ้าวหอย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 บิดสี่โลร้อยจ้ะ
สี่โลร้อยเหรอเออเนี่ยลูกกำลังดีเลยนะไม่หน่อยเนี่ย
จะเทเนี่ย ยังยังเพิ่งจะเทยังไม่กลางร่มเลยเนี่ย
เนี่ยสวยมากหอยแม่ค้าเนี่ยเอาสักสี่โลแล้วกัน
เอาสี่โล
ค่ะ
สี่โล
ปูนี่ขายยังไง
สามร้อยแปดสิบจ้ะถูกที่สุดแล้วปูม้าเป็นปูเนื้อ
นี่เหรอปูปูไข่หรือปูอะไร
ปูม้าเป็นร้อยแปดสิบค่ะยังเป็นอยู่เลยนะเนี่ย
เหรอ
เหรอ
ค่ะ
โอ้โห เอานี่ เอานี่
เราบอกได้เลยของที่ไม่ต้องกลัวแพงถูกที่สุดแล้ว
ทำไมเขียนมีมีเลขสามเลขอะไรด้วย
อ๋อไซส์ไง
อ๋อ
ไซส์ที่ถูกแล้วค่ะ
อ๋อเขาคัดเหรอ
อันนี้อันนี้สามร้อยเท่าไหร่นะสามร้อย
สามร้อยแปดสิบพี่เราขายกันสี่ร้อยฝ่า เราขายถูกสุดๆแล้วไม่ได้เยอะนะสิบห้าบาทเองนะ
เหรอ อืม
ถ้าเรารับคนอื่นไม่ได้นี้ลูกสาว
อันนี้เป็นปูเนื้อไม่ได้มีปูไข่นะ
แน่นแน่นทุกตัวพี่ปูไข่ตอนนี้พี่เลือกเลยพี่ไม่
อืม
โอ้โห
มัน
กินด้วยแล้วก็แพงด้วย
เอา
พี่ระวังมือเข้าไปในนั้นนะ
โลกี่ตัวเนี่ย โลกี่ตัวเนี่ย
สามตัวโล
เออ
รถช่องรถช่อง คนนี้เขาขับรถเร็วมากเรียกทีต้องตั้งหลักใจเลย
เอาสักโลเนาะนี่ไง
เลือกเอา เอาเอา
ตัวใหญ่ๆกล้ามใหญ่ๆ
พี่สามตัวโล พี่ซื้อไปเถอะราคานี้ถูกมากค่ะ
นี่ ไม่ลดสักหน่อยละ
พี่ลดไม่ได้แล้วบอกได้เลยว่าแพงมาก
โอ้โหแม่ค้านี่ใจดำเหลือ
เดี๋ยว มี
ไม่ใช่ใจดำ
เกิน
ปูม้าด้วย
พี่เราขายเราได้น้อยมาก เราบอกเลยว่าได้น้อยมาก
เลย
แล้วปูม้าสุด
เท่าไหร่ปูม้า
ได้สิบห้าบาทเราขายอยู่สี่
อุ้ยยังเป็นๆอยู่เลย
ค่ะ
อ่ะ
ร้อย
เป็นค่ะ
สามตัวโลใช่ไหม
ปูปูมาร้อยแปดสิบใช่ปะ
ใช่
แปดร้อยแปดสิบ
เอารถช่องกับสลิมอย่างละสองจัดชุดอย่างละคู่ค่ะ ใช่ค่ะแต่เอาอันเป็นคู่นะ
อันนี้ กินไหมไม่หน่อยเนี่ย อันนี้
สี่กระปุกร้อยค่ะ
สี่กระปุกร้อยนี่ก็มีแค่สามกระปุกร้อยนี่แม่ค้าใจดี
มันเหมือน
ดูตัวนี้นะ
มันเหมือนมันไม่ค่อยสด
ตัวหนึ่ง
ตัวนั้นมันเกินเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไหนตามที่เรื่องมาสองตัวเองนะ
อืมสามตัวนี่ไงตัวนี้ไง
ไหนไหน
ตัวใหญ่ๆ เอาตัวใหญ่
ตัวกินใหญ่ๆอ่ะ
ๆ อันนี้เอาสักครึ่งโล
นะ
มันจะ มัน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 พันเล็กใช่ไหม มันไข่แล้วใช่ไหมเนี่ย
พี่สดแน่นมากบอกได้เลยแน่นมากเลย
เออ
ไม่ต้องกลัวโกง
เอาไปทำไอ้นี่ไงส้มตำปูอะ
เนี่ยดองน้ำปลาแล้วน้ำปลาของ
โอ้นี่ดองดองไว้เรียบร้อยแล้ว
เออ
อันนี้ไปตำยำได้เลยนะ
อ่ะ อ่ะอันนี้ขอขอเลือกหน่อยได้ปะ
เลือกได้ปูเลือกได้พี่ปลาเลือกได้ปลากระบอกก็สดมากนะคะ
อืม
มาใหม่ๆเลยเนาะ
โหยโอ้โหโอ้โหโอ้โห พ่อจับให้หน่อย
อะไรอ่ะ นี่เราจ้องตัวเองสามวันตัวเองวิ่งเหมือนจรวดเลยอ่ะ
รีบเหรอ
อะไรนะ
พ่อค้ารีบ
นี่ครับปูม้าปูม้าอันนี้ไม่ใช่ไข่มันนะ
อันนี้เราไปทำเอาไปทำทำไอ้ไอ้ไอ้ส้มตำ
อืมเนี่ยเนี่ยไอ้ดินดินเนี่ยปากแยบๆนั่น
ส้มตำปู ดิ้นหมดไหน
อืมเนี่ยเนี่ยเออนั่นแหละเดี๋ยวแม่ตัวนี้
พ่อจะถ่ายไกลมาก
อืมตัวนี้
เวลาผ่านอะมองมองมันเหล่มั่งเราเรียกก็ไม่เคยได้ยินเลยนะ
ขาสั่นแดดๆนั่นน่ะ
ไหน นี่เหรอ
นี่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 
เออเออเออ เดี๋ยวเอาตัวไข่ไข่
นี่ อ่ะ
นี่ไง
มันก็ประมาณนั้นโลเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยแปดสิบมันสดไงเราหาเราหาสดสดอย่างเงี้ยไม่มี
อืม
เปิดหน้ากันเดี๋ยวพวกไม่เห็น พวกไม่เห็นหน้า
เนี่ยก็ถูกนะเนี่ย
เราเลือกได้ถูก
เอาไปสัก
เราเลือกได้ถูกร้านนะ
อืม มาใหม่ๆ อันนี้ไม่ใช่ไข่มันนะเป็น อันนี้มันไข่มันออก
ไข่ข้างในอ่ะ
เขาเรียกว่า
ไข่ข้างในอ่ะอร่อยกว่าไข่ข้างนอกอย่างเงี้ย
เขาเรียก อันนี้
เออ
อันนี้เขาเรียกว่า
อย่างเงี้ยไข่มันอยู่ข้างในอ่ะ
ไม่ใช่อันนี้เขาเรียกว่านมมันนะ
อืม
อันไม่ใช่ อันนี้ไข่มันใกล้จะออกเป็นลูกแล้วค่ะ
อ๋อ นี่จะออกเป็นลูกแล้วเนาะ
เนี่ยพี่ดูยังยังเป็นอยู่เลยเนี่ย
อืมนี่นะเป็นเป็นนี่แหละ มันสดๆอ่ะ เราไปยำก็ได้นะยำยำปูม้า
เราจะแกะให้ดูมันก็ยังเป็นอยู่เลย
อืม
สารมัน
เดี๋ยวไปแกะเพราะว่า
นั่นแหละ อ่าเอาโลหนึ่ง
ไม่เก๋ไหนฮัลโหลอ่าอ้าวแล้วเขาจัดไว้ยังอ่ะ อ่า จัดไว้ให้พี่ยัง
แถมอีกตัวหนึ่งหน่อย
ไม่ไม่เราเอาเราเอาจืดเราไม่เอาเค็มไงก็เมื่อวานเราบอกแล้วเราเอาจืดเราเอาไปทูมัน ใช่จ้ะใช่จ้ะจ้ะ
ตัวที่ดิ้นดิ้นน่ะ ตัวที่ฟองน้ำ
แถมตัวหนึ่งนะ
ค่ะได้ค่ะ
ก็โลพอดี
น้ำจิ้มยี่สิบบาทเองนะ
น้ำจิ้มเอาไหม
น้ำจิ้มเดี๋ยวไปตำเอง
อันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
อันนี้ไม่เอา
ยัง
ไม่เอา โอเค เอาแค่นี้ หอยเสียบสี่โล
โอ้อันนี้สดมากเลย แล้วมีกระถิน
สดไหม
สดดีก็ดูดูมันเหลืองเหลืองอย่างเงี้ยนะมันสดอยู่แล้ว
มีกระถินแถม สดมาก
ไม่
นะมัน
เลยค่ะ
แต่พี่ว่าพี่กลัวมันไม่สด
โอ้โห สดมากเลยไม่เราไม่ได้โปะแข็งอะของทุกอย่างยังไม่โปะน้ำแข็งเลยเห็นป่ะ
มาใหม่ๆใช่ไหม
ของอะสดทุกอย่างจ้ะ
อืมมันทำไมมันเหมือนไม่
โอ้เขาแกะออกมามันแช่น้ำอย่างนี้
หล่นค่ะเพราะเรายังไม่ได้กดน้ำแข็ง
อืมหรือยังไม่เอา
มีนี่ขาย
ยังไม่ต้องเอาก็ได้
หอยเจียว
หอยเจียวเท่าไหร่
อยากซื้อเขามาถุงใหญ่ปกติเราซื้อมันไม่มีซื้อมาเนี่ยยี่ห้าบาทขายเท่าทุนเนี่ย
เออเอาเอา
ค่ะ
เดี๋ยวไปดู
ถ้าถ้ายกแถวอ่ะมันสิบกระปุกสองร้อยใช้เงี้ย
ถ้าเอ้ยไม่ซื้อซื้อแต่อันนี้ได้ไหม
ซื้ออันนี้แล้วหอยนางรมอะคะ
ไม่เอา
แล้วเราว่าจะ
ไม่แล้วเราก็ต้องไว้จัดชุดของเราค่ะ
อืมเขาจัดชุดของเขา
ดูมันเหมือนเออยังไม่เอา
ที่เราไม่เนี่ย เรายังไม่ได้แช่น้ำแข็งเลย
อืม เอาตามนี้ก่อน
เนี่ยยังไม่มีการแช่น้ำแข็งเลยของมันสดทุกอย่าง
อ๋อโอเคเอาตามนั้น
ค่ะคูสามร้อยแปดสิบสี่ร้อยแปดสิบสี่ร้อยแปดสิบนี่ร้อยแปดสิบนะนะ
อันนี้อันนี้เท่าไหร่นะ
สี่โล
อันอันนี้ร้อยหนึ่งอะ
เออ
แล้วอันนี้สามร้อยแปดสิบไง
อืม
สี่อ๋อนี่สี่โลใช่ป่ะ
ก็เป็นสี่ร้อยแปด สามร้อยแปดสิบกับอีกหกหอยนั่นอีกร้อยหนึ่งปูร้อยแปดสิบเดี๋ยวเอาบินไปดูค่ะ
ก็ทำไมไม่เลือกเอาตัวเอากล้ามนี้เนี่ย
ก็ใหญ่แล้ว
ใหญ่อยู่เหรอ
อืม
หกร้อยหกสิบค่ะ
ใหญ่แล้วนะเนี่ยเราไปดูดิ นี่
ใหญ่แล้วเนี่ย
นี่ นี่ก็คือสุดๆแล้ว
มันไซส์เดียวกันแหละไซส์สามขีด
ไม่
อืม เนี่ยใหญ่สามตัวโลนี่
โอเค ตามนั้น โอ้โห
โอ้โหสุดยอดแล้ว
หกร้อยหกสิบ
หกร้อยหกสิบเหรอ
ค่ะปลาทูมันก็อร่อยนะคะ เนี่ย ไม่เค็ม ถ้าปลาทูหอมมันจะออกเค็มอย่างเงี้ยต้องชุบไข่แล้วยำเหมือนเหมือนปลาปลาอินทรีอย่างเงี้ย อันนี้เป็นปลาทูมันไม่ค่อยเค็มค่ะ
อ๋อ เป็นปลาทูอย่างเงี้ยก็อร่อยงั้น
จ้ะอร่อยอร่อยอย่างเงี้ยอร่อย ถ้าสองแพ็คร้อยสองแพ็คร้อยถ้าแพ็คเดียวห้าสิบอันเนี้ยหอม
อันนี้หอมไหมปลาทูหอม
หอมพี่ต้องยำบีบมะนาวซอยหอมพริกขี้หนูอ่ะชุบไข่แล้วทอดอ่ะจะสวย
เออเอาอันนี้ดีกว่า เดี๋ยวกัน
พี่เอาอย่างมันไปแพ็คตรงนี้แพ็คดิ
หกสิบ ไม่ใช่เมื่อกี้เท่าไหร่หกร้อยเท่าไหร่นะ
อยู่ได้นาน หกร้อยหกสิบค่ะ
เอาอันนี้เป็นเจ็ดร้อยได้ไหมเนี่ย
พี่ทุนไม่ได้เลยได้แค่มาห้าบาทเลยค่ะ
ไม่ค้าไม่ไม่อ่าโอเคอ่ะ
อ่ะอ่ะ
มีเหรียญบาทสิบเหรียญ
อันนี้ไป
หกร้อย
เหรียญสิบ
มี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 
หกสิบเจ็ดร้อยสิบบาทใส่ถุงให้พี่เขา
เออเอาใส่ด้วยกันก็ได้
มีเหรียญสิบหรือว่าเมื่อกี้ให้ไปเหรียญ
เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้ไปสิบบาทใช่ไหม
ค่ะค่ะ
อืม
ของพวกนี้ได้กำไรน้อยจ้ะเราขายดึงไปงั้นแหละขอบคุณมากนะคะวันนั้นน่ะป้าสั่งปลานิลจะเค็มๆนะเขาไม่มาให้เลยนะไม่กล้าเดินมาจอดรถนี่ป้าเดินมาคุยเลยรอ
สะใจปูอ่ะถ้าเป็นเบอร์มาร์เก็ตมันก็หลายตังค์อยู่นะ
ใช่ค่ะเราขายถูกแล้วค่ะ
ตลาดเบอร์มาร์เก็ตอะเท่าไหร่สี่ร้อยเหรอ
อืม
สี่ร้อยกว่านั่นแหละ
เบอร์มาร์เก็ต อืม
ไปแล้วไหมคะ บ๊ายบาย
ขอบคุณมากค่ะ อยู่ไกลไหมคะเนี่ย
อยู่บางแคค่ะ
โอ้โหไกลเหมือนกันนะกำลังแพง
ขับรถมาเที่ยว
ชอบมา ถ้าวันอาทิตย์นี่จะมาอย่างเงี้ย
เหรอจ้ะ
ค่ะ
เนี่ยกุ้งมันเยอะนะ แต่ลูกค้ามาซื้อไปหมดเลยแป๊บเดียวของมันสด
อืมเสียดาย
ไม่มีใช่ไหมเออ
มีตัวใหญ่หมดเลยแป๊บเดียวอ่ะ
เหรอ
กุ้งเหรอ
จ้ะกุ้งปูม้าก็ขายไปเยอะแล้วนะ
ลูกสั่งกุ้งพอดี
อืม
มันจะมันจะมีอีกไหมแถบเนี้ย
จ้ะขอบคุณมากมีค่ะมีไปเรื่อยๆมี
ไป
อ่า
ค่ะ
ไปเรื่อยๆนู่นน่ะออกไปนู่นเลย
จ้า
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวลืมฝากช่อง ลุงประสานพาทำพาเที่ยว
อ๋อ
ลุงประสานพาทำพาเที่ยว
ช่องอะไรคะ
YouTube ค่ะ
อ๋อ YouTube เหรอคะ
ค่ะ
อ๋อ ที่ทำรายการอยู่
ค่ะ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวมาใหม่
อ้าว
ป้าย ทีนี้เราก็กลับรถเยอะมาก ซื้อของกันละ เดี๋ยวไปต่อ